แต่งของ Y นะครับผมตัวนี้เป็นงานชุดแต่งของ Y นะครับก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านล่างมาสีดำๆเห็นไหมฮะเนี่ยสีดำๆตัดขอบสีน้ำเงินแบบนี้เป็น two-tone น้ำเงินกับดำค่อนข้างครับคันนี้ตัวนี้ไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดิมๆเลย จัดมานะครับผมกับล้อ บี เอฟ Goodrich นะครับผมเป็นลายแบบว่า Marvel นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เนาะจัดมาในชุดของ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมกับลาย Marvel แบบนี้นะครับแบบว่าเป็นเหมือนเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็จะมีกุญแจล็อกนะฮะเพื่อกันคนเปิดนะครับผมอ่านี่นะครับเวลาเราเก็บสัมภาระคันนี้ได้อัปเกรดมานะครับผมไฟท้ายคันนี้ได้อัปเกรดมานะเป็นสไตล์เดียวกันกับ Wildtrak ตัวท็อปของพี่พี่เขานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะเราสามารถอัปเกรดได้นะแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้ครับผม Eddy ครับจะพามาชมกับคันนี้ครับกับ Ford xlt นะครับผมเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับกับคันนี้ จัดในแต่งชุด Y แล้วก็ล้อ บี เอฟ Goodrich นะครับผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับผมทุกคนฮะไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผม Eddy นะครับผมกับ Eddy Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับนี่เลยฮะ พามาชมกับคันนี้อีกแล้วนะครับผมกับสีน้ำเงินนะครับผมกับสีน้ำเงินคันนี้นะฮะเป็นรุ่น xlt เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผมราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทแค่นั้นนะครับผม กับคันนี้นะครับกระจังหน้าของเขาจัดมาในสไตล์ Raptor พร้อมกับรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้ช่วยเพิ่มระบายความร้อนให้กับตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมีไฟหรี่สามจุดตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับจะมาในชุดของการ์ดกันไฟนะครับตัวนี้นะเป็นการ์ดกันโคมไฟหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมนี่นะฮะ อ่านี่ครับเป็นไฟ Daytime แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับจัดมาในชุดแต่งของ Y นะครับผมตัวนี้เป็นงานชุดแต่งของ Y นะครับก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านล่างมาสีดำๆเห็นไหมฮะเนี่ยสีดำๆตัดขอบสีน้ำเงินแบบนี้เป็น two-tone น้ำเงินกับดำค่อนข้างดูจะลงตัวมากเลยทีเดียวแล้วก็โหดมากนะครับสำหรับคันนี้เนาะและก็ด้าน ล่างของเขาเห็นไหมฮะ จะเป็นชุดแต่ง Y แบบนี้นะครับผมนี่เลย พร้อมกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับแล้วก็ชุดแต่งของ Y ของเขานะฮะจะมีในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยครับแล้วก็ในส่วนของล้อคันนี้นะฮะจัดมาโอ้โหสวยงามทีเดียวสำหรับคันนี้ตัวนี้ไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดิมๆเลย จัดมานะครับผมกับล้อ บี เอฟ Goodrich นะครับผมเป็นลายแบบว่า Marvel นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เนาะจัดมาในชุดของ สองหก ห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมกับลายมาเวลแบบนี้นะครับ โอ้ดูยาง all terrain ตัวนี้แน่นอนทีเดียวสำหรับตัว บี เอฟ Goodrich นะครับผมไม่ว่าจะเป็นถนนดำหรือถนนลื่นนะครับเหยียบ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด สบายๆนะครับผมสำหรับยางแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ นี่ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับผมคันนี้นะครับก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยจะมาบันไดข้างนะฮะจะมาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับผมมาจากโรงงานเนาะแล้วก็ หูกระจกของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะเดี๋ยวผมลองลองกดให้ชมนะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่เลยเห็นไหมสีเหลืองแบบนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้ากับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขาเนี่ยจะมาในชุดของอ่าคิ้วกันศาสตร์นะครับผมตัวนี้มาในชุดของคิ้วกันศาสตร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมตัวนี้เป็นกุญแจแบบ keyless เนาะเวลาเราจะล็อกรถเราก็กดที่ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับผมล็อกรถได้เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งจะปลดล็อกเนาะแล้วก็สอดเข้าไปก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ อ่านี่ครับ อ่ะคนนี้เดี๋ยวเราให้ดูบ้างรถไม่ได้ยกเป็นยังไงนะครับผมนี่เลยรถไม่ได้ยกนะผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่ามาถึงด้านหลังคันนี้นะครับผมนี่ฮะงานชุดแต่งของ Y เนี่ยของเขางานค่อนข้างจะเนี้ยบเลยทีเดียวนะครับผมเข้าขอบเข้าเส้นนะครับผมแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์คำว่า Y นะครับผม นี่ฮะเป็นสัญลักษณ์คำว่า Y นะ ที่ที่ที่ตัวอ่าคิ้วนะครับแล้วก็ บางคนสอบถามมาว่าอ่าล้อล้นไหมนะครับผมนี่ฮะไม่ล้นนะครับผมพอใส่ตัวนี้เราไม่ล้นนะเพราะว่าล้อคันนี้นะครับ ยื่นออกมานิดเดียวก็คือประมาณลบสิบแปดประมาณนี้นะครับผมมาลบสิบแปดนะครับนี่ฮะมันก็จะไม่ล้นนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายคันนี้ได้อัปเกรดมานะครับผมไฟท้ายคันนี้ได้อัปเกรดมานะเป็นสไตล์เดียวกันกับ Wildtrak ตัวท็อปของพี่พี่เขานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะเราสามารถอัปเกรดได้นะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเห็นไหมลายสติกเกอร์ของเขาคันนี้เนี่ยเขาจะติดไม่เยอะเลยนะฮะลายสติกเกอร์จะติดไม่เยอะเลยจะติดคำว่า Ranger ด้านหลังอย่างเดียวนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของที่ปิดสัมภาระนะครับผมเป็นที่ติดสัมภาระนะโอ้เป็นเป็นงานแบบว่า แข็งแรงมากครับผมนี่ฮะผมเคาะแบบนี้นะเป็นงานเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็จะมีกุญแจล็อกนะฮะเพื่อกันคนเปิดนะครับผมอ่านี่นะครับเวลาเราเก็บสัมภาระนะครับผมตัวนี้ก็จะกันคนได้ดีนะครับผมอ่ะเราเปิดเห็นไหมฮะเราเปิดไม่ได้นะครับผมเพราะมันล็อกอยู่นะมันล็อกกับตัวฝาท้ายมันไม่สามารถเปิดได้นะครับผมเราจะต้องบิดกุญแจตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมมันถึงจะเปิดได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ตรงนี้นะครับผมเพิ่มความสว่างเวลาเราขับรถและเวลาคนขับตามหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของโลโก้คำว่า Ford นะครับผมแล้วก็จะมีไฟตัวนี้นะจะเป็นไฟถอยอาจจะไม่ไฟเป็นกล้องถอยหลังนะครับผม แอบซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมผมจะพาไปชมด้านในเนาะด้านในของเขาเนี่ย อะไรด้านในของเขานะครับตัวนี้จะเป็นงาน เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเล่น texture เป็นสไตล์แบบว่ากันชนหน้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น มือเปิดเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมของเขาเนี่ยยังไม่เป็นเบาะหนังครับผมยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับผมสำหรับรุ่น xlt นะแต่ว่าในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของแอร์แถวที่สองมาให้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราเดินทางไกลเนี่ย ใจเย็นไหมนะครับผมด้านหลังเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ belt คนที่สามตรงกลางเนาะมี belt ตรงนี้ด้วยนี่ภายในโอโถงกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีมือเปิดอ่าจะมีมือเวลาเรา ขึ้นด้านบนเนาะก็จะขึ้นได้ง่ายๆนะครับผม นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมด้านหน้าคันนี้นะฮะนี่เลยด้านหน้าของเขาเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะพบกับตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นที่อ่าปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะครับผมจะมีทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะเวลาเราลืมเราก็สามารถให้คุณแฟนหรือว่าคนนั่งข้างสามารถล็อกด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมจะมีกระจกอ่า สี่บานนะครับผมที่เป็นไฟฟ้าเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปรับ กระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ตัวนี้เป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็นี้ด้านข้างเขาจะเป็น Ford Performance แบบนี้นะครับ อ่านี่เลยฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแผงแอร์ของเขาจะเป็นสีดำตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะฮะนี่เลยก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดออโต้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็น push start ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หน้าจอตรงนี้จะขนาดแปดนิ้วเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะสามารถรับโทรศัพท์ที่ตรงนี้ได้แล้วก็ปุ่มเมนูเลือกที่ตรงนี้ได้นะครับผม นะฮะตัวนี้สามารถล็อกความเร็วได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในเนาะ สำหรับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดไฟนิดนึงนะสำหรับด้านในคันนี้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นที่เก็บของได้พวกโทรศัพท์อะไรได้นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็หน้าจอของเขาคันนี้นะครับผมขนาดสิบนิ้วนะครับ โอ้โห แล้วก็ xlt นะครับรุ่นนี้นะเราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเป็น Ford Pass ได้แล้วก็สามารถ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราสามารถดับรถได้ด้วยนะครับผมอ่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถสตาร์ทรถได้นะเพราะว่าเราใช้จากสัญญาณมือถือนั่นเองแล้วถ้าเรามีสัญญาณมือถือเราก็สามารถอ่าสตาร์ทจากรถได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของอ่าอ่าที่ชาร์จ wireless นะครับผมนี่เลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้สิบอ่าหก speed โทษทีเป็นอ่าเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับเกียร์ออโต้หก speed นะครับแล้วก็ตัวนี้จะสามารถเลื่อนที่หัวเกียร์ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ต่างๆนะเดี๋ยวผมพาชมนะนี่ฮะ มีโหมดปกติแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมนี่ฮะขึ้นที่ตรงนี้ได้แล้วกดที่ตรงนี้นะครับผมกดที่สัญญาณตรงนี้นะใช้งานง่ายทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ นะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถ XLT สีน้ำเงินแบบนี้นะครับหล่อๆเท่ๆนะครับผม นี่เลย นี่ฮะ บางคนที่กำลังมองหารถดีๆ safety สักคันหนึ่งนะครับผมที่จะใช้กับครอบครัวหรือว่าสมรรถนะดีๆที่จะใช้กับตัวเราวิ่งงานต่างจังหวัดหรือว่าวิ่งท่องเที่ยวนะครับ ผมแนะนำว่า Ford ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับในส่วนของช่วงล่างอยากให้ทุกคนได้ลองขับนะครับผมแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันแน่นขึ้นหรือว่าอะไรต่างๆนะครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับผม Eddy นะครับผมก็ขอบคุณมากจริงนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะฮะสำหรับรถหล่อๆแบบนี้กับ XLT นะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงสไตล์ไหนแต่งแบบไหนทักแชทหรือสอบถามได้เลยนะยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการที่ติดต่อกันแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับผมไม่ได้ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะเผื่อวันข้างหน้ามีโอกาสได้ซื้อกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหรือว่าอยากจะแต่งรถแบบไหนก็โทรมาสอบถามได้ว่าแต่งรถแบบนี้ได้ไหมหรือว่าไฟตรงนี้โชว์เป็นอะไรนะครับผมโทรมาสอบถามได้ปรึกษากันได้นะครับ โอเคนะเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผมยังไงแล้วขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ